สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดสวิตช์ความรวย สามราศีนี้ไม่ได้เป็นเศรษฐีให้รู้ไป คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนดวงดี คนเกิดสามราศีนี้ที่การเงินดีมีเกณฑ์ปังมากๆเลยละค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างค่ะ หากใครมองไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนสามราศีที่ในเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินดี การเงินปัง มีเกณฑ์ที่ชีวิตจะปลดล็อก การเงินที่เคยติดขัดลำบาก เดือนพฤษภาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ ราศีแรกก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้จับเงินก้อนโต มีข่าวดีในเรื่องของการเงิน เงินก้อนโต ชาวราศีมังกรอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการหมุนเงินเยอะๆ การขายที่จะมีข่าวดี หรือว่าได้เงินมาเพื่อเอาไปต่อยอด ชาวราศีมังกรจะสามารถไปทำอะไรเพิ่มเติม เพื่อขยับขยาย จังหวะดวงดาวจะเห็นผลหลังกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะคะ ถัดมาราศีที่สองก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ รายได้ประจำปรับเปลี่ยน มีโอกาสมีรายได้ที่มากขึ้น ก่อนหน้านี้อะไรที่ได้มายาก จากนี้ไปจะได้มาง่าย ที่เคยติดขัดหรือขายของยาก หรือว่าทวงหนี้ไม่ได้ เดือนนี้จะส่งผลดี ชาวราศีเมถุนจะมีโอกาสปลดล็อกกับปัญหาทางด้านการเงิน แต่ชาวเมถุนก็จะมีรายจ่ายที่เยอะ หรือว่าของฟุ่มเฟือยต่างๆนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ เป็นราศีที่เด่นมากในเรื่องของโชคลาภค่ะ หลังกลางเดือนไปแล้ว จะมีโอกาสได้เงินได้โชคแบบไม่คาดฝัน อะไรที่ลืมไปหรือไม่คิดว่าจะได้ ชาวราศีกรกฎก็จะได้ รายได้ประจำมีเกณฑ์มั่นคง และมีดวงโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสามราศีที่ได้เวลาเปิดสวิตช์ความรวยแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ